พี่น้องเบิ่งกันเด้อ เบิ่งซุมนี้เด้อ เดี๋ยวสิถามมันเบิ่งเด้อ เอ้ย จอด จอด จอด
จะตันทางทำไมนี่
จอด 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 ให้กูถามนะ อันนี้กูถามได้อยู่ปะ
ไปยังไง
มึงพกไปหาแม่งบ่นี่ ฮะ
มันเป็นเทรนด์
มึงเห็น มึงขี่รถ มึงเห็นบ่นี่ทางนะ
รู้จักไลฟ์สไตล์ไง ไลฟ์สไตล์
โอ้ ใช้ชีวิตจังได๋วะซุมนี้วะ ถาม สูใช้ชีวิตกันจังได๋ สูเฮ็ดผม สูใช้ชีวิตจังได๋ เอ้า
ก็ใช้ปกตินี่แหละ
โอ้
แต่มันไม่เห็นข้างหนึ่ง มันเห็นข้างเดียว
อ๋อ มันเป็นเทรนด์ โอ้ กูถามนะ กูขอซะตาข้างนี้ฮะ มึงบ่ใช้มันบ่ ขอซะข้างเดียวเนาะ
โอ้ มาแล้วทีมงานประธานฮ่าง โอ้ พร้อมแดนเซอร์นะครับ ลุยบิ๊กฟู้ดวันนี้ แต่บักต้วนบ่เคยเห็นทะเลพี่น้อง เอ้ย เจ้าของผลงานเพลงซะอยู่ โอ้ บ่เคยเห็นทะเล หาความเอ้ย <laughs> บักต้วนบ่เคยเห็นทะเล
ทะเล
ไปไหน บ้านมึงมีอยู่บ่
อุ้ย
อุ้ย
ทะเล
โอ้ย มึงคือบ่เอาเบ็ดมาซิดใส่มองใส่หยัง หว่านแหไหม
มีปลา
ปลาหยัง
ปลากระเดิดหลายเนาะ
โอ้ย ปลากระเดิดจะได้ทะเลได้ปลากระเดิด โอ้ย บักต้วน โอ้ เสื้อใส่อยู่ไหม โอ้ย จะมาคักมางามแล้วบัดนี้ โอ้ อันนี้บ่ที่ว่าจะไปแจกหน้าเวทีอยู่บิ๊กฟู้ดนะ
เอ๊ะ
มีสองตัวนะแจกนะ
หลายตัว
โอ้ หลายตัวอยู่
ใครอยากได้มาเต้นหน้าเวที
โอ้ย ผู้ใดเต้นดีหน้าเวทีบิ๊กฟู้ดสะพาน 4 บักต้วนเอาเสื้อให้เลยมื้อแลงนี่ พู้นน่ะ น้องนางหางเครื่องทีมแดนเฮา โอ้ย บ่ธรรมดาเลย โอ้โพด